สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเอ่อปอเปี๊ยะเวียดนามทอดกันนะคะ เป็นไส้หมูสับ วุ้นเส้น แล้วก็บรอกโคลีค่ะ อันดับแรกเราสับกระเทียมก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปผสมกับไส้นะคะ แล้วก็สับกระเทียมเพื่อที่จะทำน้ำจิ้มค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอ่อเอาหัวออกก่อน แล้วก็แกะเปลือกออกก่อนนะคะ ต่อมาก็จะหั่นหอมใหญ่นะคะ ให้เป็นลูกเต๋านะคะ เพื่อที่จะไปผสมกับไส้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ระวังมีดบาดมือค่ะ อันนี้เราก็จะหั่นต้นหอมนะคะ นำไปทำไส้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้หั่นเต๋าบล็อกเกอรี่นะคะ หรือว่าเรามีผักอื่นก็ใช้ผักอื่นแทนได้นะคะ กะหล่ำปลีก็ได้นะคะ หรือว่าผักกาดขาวแครอทก็ได้นะคะ แต่หญิงมีบล็อกเกอรี่ก็เลยจะใช้บล็อกเกอรี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เด็ดขั้วพริกออกนะคะ เพื่อที่จะสับทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเอ่ออร่อยนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็พริกสีอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ อันนี้เราก็จะสับนะคะ เป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ตามที่เราต้องการก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ใช้มีดก็เป็นกรรไกรก็ได้ค่ะ น่าจะสะดวกกว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สับให้เล็กนิดนึงนะคะ ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็หั่นมะนาวนะคะ ให้เป็นซีกนะคะ เพื่อที่จะทำน้ำจิ้มนะคะ มะนาวเราใช้ทั้งหมด สี่ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็เป็นแตงกวาหั่นหัวหั่นท้ายออก เพื่อที่จะนำไปตกแต่งจานหรือว่ารับประทานคู่กับปอเปี๊ยะทอดนะคะ หั่นกลางตรงครึ่งนะคะ เอ่อ หั่นครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเพิ่มเติมอีกเพื่อให้เหมือนเป็นแท่งนะคะ เหมือนเป็นนิ้วนะคะ ค่ะ ถ้าไม่มีแตงก็ใช้เป็นผักอื่นก็ได้นะคะ ต่อมาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำอุ่นสะอาด สี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาว สี่ช้อนโต๊ะนะคะ มะนาวแบบสดเลยนะคะเนี่ย มีเนื้อมะนาวด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้เป็นน้ำมะขามเปียก หรือว่าน้ำส้มสายชู หรือน้ำสับปะรดก็ได้นะคะ น้ำปลา สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วแต่ยี่ห้อที่เราชอบนะคะ หรือบางคนไม่ชอบเปลี่ยนเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ หรือจะใช้เกลือแทนก็ได้ค่ะ ต่อมาน้ำตาล สามช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าคิดว่าหวานเกินไปอยากปรับลด ปรับลดลงนะคะ ของความหวานก็ไม่ต้อง สามช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ สัก สองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ พริกกระเทียมแล้วก็ผักชีที่เราสับไว้แล้วนะคะ นำลงไปในน้ำจิ้มเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีค่ะ คนให้คนให้น้ำตาลละลายค่ะ นะคะ เพราะว่าไม่ได้นำไปเคี่ยวน้ำตาลก็อาจจะไม่ละลายเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเรามาทำไส้ค่ะ มีกระเทียมนะคะ หอมใหญ่วุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วนะคะ หมูสับนะคะ บรอกโคลีค่ะ ต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ ต้นหอมก็ถ้าไม่ชอบกินฉุนไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์สามที่ตีแล้วครึ่งฟองนะคะ พริกไทยค่ะ ผงพริกไทยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลหนึ่งช้อนชากับเกลือหนึ่งหยิบมือนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ อันนี้คือเราจะทำม้วนแล้วนะคะ เราก็นำแผ่นแป้งไปชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำนิดเดียวนะคะ แล้วก็นำขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาไส้วางนะคะ ไส้วางแล้วก็กดดีๆนะคะ ทีนี้เราก็ จะม้วนนะคะ โดยการม้วนจากข้างล่างนะคะ ขึ้นข้างบนนะคะ ค่อยๆตะล่อมไส้ให้เข้ามาข้างในนะคะ นะคะ ค่อยๆม้วน ค่อยๆม้วนขึ้นนะคะ แล้วก็ม้วนมาจากด้านข้างค่ะ ก็เอาซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็กดดีๆนะคะ เอ่อ ไม่ ไม่น่าจะแตกนะคะ แผ่นแป้งนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วนขึ้น ม้วนขึ้นนะคะ แล้วก็ก่อนจะม้วนจบเนี่ย เราก็ทาแป้งนะคะ แป้งที่เราผสมไว้นะคะ เป็น เอ่อ แป้งทอดกรอบกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ทาเหมือนเป็นกาวนะคะ เพื่อที่จะประสานนะคะ ไม่ ไม่ให้ เอ่อ หลุดออกจากกันนะคะ ไม่ให้ขอบแป้งหลุดออกจากกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้ เอ่อ แป้งที่ เอ่อ แน่นดีนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นแผ่นแป้งที่แตกเราก็นำมาใช้ได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ ก็ทานได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วางไส้หมูลงไปนะคะ แล้วก็กดจับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ม้วนจากล่างขึ้นข้างบนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วพอเราม้วนไปสักพักก็ ม้วนด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ อาจจะขยับมาหาตัวเรานิดนึงนะคะ เพราะว่า แป้งอาจจะติดจานซะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วนขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้แป้งเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเป็นกาวประสาน หรือว่าใครไม่ใช้แป้งก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะไม่อยากใช้แป้งเพราะคิดว่าน่าจะแน่นดีแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะ บางคนก็ใช้ไข่ไก่ขาวนะคะ ไข่ขาวนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปจนครบนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแท่งที่สวยงามนะคะ หญิงคิดว่าน่าจะเป็นแท่งที่สวยที่สุดก็เลย อัดคลิปไว้นะคะ น่าจะเป็นการพับที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ตั้งแต่ม้วนมานะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แผ่นนี้ก็ดีกว่าเพื่อนหน่อยค่ะ ไม่ค่อยแตกไม่ค่อยอะไรนะคะ นี่ค่ะ หญิงก็ม้วนไปอย่างนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ สวยเหมือนที่ผ่านๆมาค่ะ ต่อมาเรามาทอดในน้ำมันนะคะ ใช้เป็นกระทะแบบเทฟลอนนี้นะคะ จะได้ไม่ติดนะคะ ใช้เป็นไฟ ไฟค่อนข้างอ่อน แต่ว่าปานกลาง มา มาทางปานกลางหน่อยนึงนะคะ จะได้ไม่อมน้ำมันมากค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำกระดาษมาซับนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มที่เราทำเมื่อกี้นะคะ อพอกัดเข้าไปแล้วรสชาติพอดีกันนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ถ้าใครยังคิดเมนูไม่ออก ทำเมนูนี้ก็ได้นะคะ ใช้เป็นแผ่นแป้งปอเปี๊ยะยวนแบบของแท้